สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด คลิปนี้พบกับบัวขาว ปอประมุขหรือบัญชาเมฆนั่นเองปะทะกับเฉินเหว่ยห่าว นักชกชาวจีน ดีกรีแชมป์มวยไทยคนแรกของจีนด้วย คู่แรกนี้เป็นตัวอย่างบางตอนมาเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะพบกับคู่ตามที่ผมลงปกในคลิปไว้ แต่ก็ยังเป็นไฟต์หนึ่งของบัวขาวที่ผมลงเอาไว้ หากต้องการดูแบบเต็มๆคลิปไปดูที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพื่อไม่เสียเวลาเรียกน้ำย่อยจากคู่แรกก่อนเชิญสลาลา คลิปนี้ขอนำเสนอบัวขาวปอประมุขมุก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 ตีแควกับโทบี้อีมาดะลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกา อ่าค่ายปอประมุขอยู่ห่วยห่วยห่วย <laughs> เตะเวิร์ด อ๋อเตะไหมเอ้ยหมดยกพอดี โอ้ยกระสักกระไดนับพอดีเลยน่ะนะเอา ว่ากันไปบ่ต้องนับข้านเข้าไป นี่ไม่ได้นั่งขี่ยากขนาดนี้นะเข้าห้องน้ำ ผู้ใดโดนเตะขาคักๆเนี่ยนะครับเด้อบ่ว่าที่ขึ้นบันไดหรือลงบันไดนี่ แทบข้านขึ้นเด้ ขึ้นบ่ได้จ้อยไหม
その中で
ลงเนี่ยขาแข็งเกเรแล้วโดยเฉพาะนั่งนั่งท้ายนั่งสวมนี่บ่นั่งชักชักโครกนี่แล้วนั่งยองๆหมดสิทธิ์เลยครับ
痛み倍増して、あの、まあ、筋肉自体も硬くなってますから、
ต้องผูกเชือกติดคือไว้พุ่นล่ะ <laughs> นวดกันไป
余計効きやすい状況の中ですね、
ไม่ยาดมยาอมยาหมองเอา
決勝であのままああいう、まあ、
ถ้าจะให้เข้าตากันเด้อ
効いてたはずなのに、
น้ำมันเหลืองเพิ่นเด้
スタスタと歩いて出てきてですね、
พูดอะสอนไงเลยบัด
ここまでできたのは素晴らしい、すごい根性だと思いますね。
เป็นจังได เป็นไหวบ่ เจ็บขาบ่
ちょっと厳しいですね。
ทนเอาเด้อเขาอ่อนแล้วล่ะเขาหมดแล้วล่ะแห้งว่าซั่นหืม
まあ、あの何かどうですか、まあ、その今田の方に
ตัวแล้วกัน นักมวยตัวพี่เลี้ยงตัวแต่นักมวยเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วว่าซั่น
重心を置くならちょっと奇跡も見たい。そうですね。上顔は
<laughs> หมดจังไดเฮาล่ะสิเบิดก่อนว่าติ
やはり調子してるでしょうね。
ฮะ
さあだいにラウンド始まりました。エスカップにせんじゅうの決勝戦。
แรก เรียกพี่บอกอ๋อลองโอ้โอ้โอ้มาพูดอ่ะ
もういや差し違い覚悟で前に出ていく。
มีหยังมีแต่หมัดดอล่อทุ่มอย่างเดียวพูดอ่ะ
うわーすごい、もらってる数も前攻めでしかありません。これはすごい戦いだ。
อ๋อ ตุ้ยท้องอย่างเดียวตุ้ยตุ้ยเตะตัด
ローもらいながらローもらいながらトビー今田
ตัด
トビー今田
ตัดตัดทั้งเขาทั้งเตะ
前に出る前に出る。これはムエタイの精密機械を狂わせるか狂わせるのか。
ม่วนปัน โอ้ยปันแมงกีซ่อนเนาะพูดอ่ะ
しかし前に出てくる。尾形選手、これすごい。
มันม่วนเข้ามา <laughs> คึกไว้กับบ่เพาะกับบ่ฟัง
すごいですね。この精神というのはすごいと思います。
วายน้ำเข้ามาระวังหัวพระว่ากรรมการว่าเตะส่วนตัว
素晴らしい精神力。ローキックもらいながら、いやこれはきついか、距離を取るかローをもらってしまう。
เตะอีกแล้วเข้ามาบ่ได้ก็ อืมมัดกับขาได้ยาวกว่ากันอ๋อ
左いきなり出してきた。トビー今田はいっかい戦で有名のティーケーオー、
จะว่าได้ยาวก็กัน
準決勝ではアンディ・サワーをまさかを下しています。
ชุดบ็อกซิ่งบ่ดื้อเสียบเข้าไปโอ้ยมันเสียบลูกชิ้น
しかしこのローキック地獄。いや大石さん、ちょっとでも
เห็นเขาโยนมาจากจังหวัดสุรินทร์พุ่น
やっぱりこうすごい集中力なんですね。
เอออันนี้บ่ได้บอกประวัติเลยบ่เป็นหยังดอก
やっぱり自分のすごいですよ。
บัวขาวก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อจริงชื่อว่าสมบัติ
いや波じゃない、これ足抱えています。
บัญชาเมฆเออไม่
決めた。
บ่ได้จับขาแล้วก็หมุนให้
あ、これは認められません。
ให้บัวขาวล้มน้ำนะ
いやまだまだ
บ่ล้มน้ำหรอ
飛び
ลักดีมันแต่ลักดี ลูกยากแท้ล่ะ ว่าจังได ยกที่สองอะไร อืมอืม ประวัติบ่ต้องเล่าเนาะพอแม่งคือมาฟาดเลยแม่เทปเขามีสั่นนะว่าจังไดต่อ สูงร้อยเจ็ดสิบสามพุ่นล่ะ เออตีเข้าไปเตะเข้าไปตอนนั้นหุ่นก็ยังบอบบางอยู่เนาะบัวขาวเนาะ บ่ทันได้บึกคือตอนนี้ ตีหน้าขา ในคนที่ตีเขา คือสิหมดแห้งบ่คืออาปากเซเวกันตอนนี้ อื้อเฮ้อเตะตัดเฮ้อ บัดนี้ ตัดดอกนี้ได้ผลไว้นับดอกกรรมการลุกยากปะนี่ ดูเครื่องเป็นหยังสักไล่บ่ อืม อืม สู้สู้สู้กับสู้ซั่นซะอยากเก็บตัวต่อไหม คันบ่ได้จัก บ่ย้านเจ็บก็นั่งอยู่หั่นล่ะบ่ต้องลุกขึ้นมาอีก เศร้ายุ่งเศร้าใหญ่ แต่มันอื้อ มนดีแท้ กินแมงจีซ้อนมาบ่คือมักมนแท้ ก็ได้กรรมการว่านับบอก บ่มีดอกหมอนน่ะนะลุกกันลุกรอดจะมาซ้ำอ้อยบ่มังใสว่าซั่น กรรมการบอก หืมว่าจังได นำต่อยเตะตัดอีกจักหน่อยว่าเอ้ยบาดนี้บ่ไหว โอ้สุดเลยเออบัวขาวก็ได้เอ้าพี่เลี้ยงยกหิวปีกขึ้นห้วยหิวจังไดคนเมื่อยๆนั่งนึงจักหน่อย เตะจนเมื่อยเนาะอืม
这是中国首个泰拳冠军陈卫超对阵波球的比赛。
ฮะ มาเจอคู่เอกในรายการของเราก็แล้วกันเฉยเหว่ยห่าว
比赛中他几乎全程挨打，最终不幸被波球一脚爆头 K O。接下来为大家带来比赛全程。
เอาคู่แรกมา ยกแรกเลยบ่ พูดอ่ะ
开局后，波球直接正蹬开路，
ที่ผมเอาภาพนี้มาเนี่ยนะฮะ
陈卫超站起来后拳法反击，
คลิปนี้มาเพราะว่าไปเจอใน
波球退到笼边，
ใน YouTube เขาพูดภาษาจีนหมดเลยอ่ะ
陈卫超压上去组合拳，
เห็นมวยมันแม่ไม้มวยไทย
波球的高扫看起来没发力，
ก็เออเอ
波球看似被压制，
อบัวขาวใช้เต็มที่ประวัติอะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าต่อยปีไหนวันไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้
其实仔细看你会发现他打得很放松。陈卫超的组合拳进攻很凶猛，
ดูเองก็แล้วกันครับพี่น้องอืม
然而对波球来说毫无压力。要知道波球的抗击打是很强的。
อืม ผมตอนแรกก็นึกว่าชกโชว์ที่ไหนได้
我们都知道，泰国本土的泰拳手都有一个特点，
แม่ไม้มวยไทยเราออกเยอะเลยบัวขาว
就是比赛节奏非常慢，
หมัดเท้าเข่าศอก
而且十分慢热。
โชว์ศิลปะมวยไทยสุดยอดเลยอยากจะให้ดูด้วยอะ
而非泰国的泰拳习练者则大有不同。
ไม่พากแล้ว
别的国家咱就不谈了，
ไม่บรรยายแล้ว
就说咱国内的，
บัวขาว
基本上啊都跟这个陈卫超差不多，
โดนเหรอ โดนเตะล่าง
基本上没有慢热的习惯，
เขี่ยล่างไปทีหนึ่งเอา
上来夸夸就是干，
ไหนบอกว่าจะไม่บรรยาย
完事儿呢效果没打出来，
อืมเอาภาพผมหายไปไหนแล้วเนี่ย
岂能却白白的浪费掉了？
อ๋อ
不知道这位号称中国首个泰拳冠军的陈卫超表现如何？我们拭目以待。
เป็นยังไง ยู่ ยู่เข้าไป กระโดดเข่าโอ้กระโดดมาอีก
现在我们看到波球开始发力了，
เถียงทุกดอก
直接和陈卫超正面硬刚。
เฉิน เว่ยห่าว
陈卫超的拳法进攻依然打得很猛，但是啊没打出效果，
โอ้ เจาะยางเข้าไปเลย
波球再次将他击倒。
ปั่นพื้นเข้าไปถอนรากถอนโคนกัน
陈卫超试图又上去出拳，
โอ้โหกะถีบหน้า
险些被波球的正蹬命中面门。
สังเกตนะครับบัวขาว
波球接腿，
ต่อยคราวนี้แม่หมายมวยไทยเยอะเหลือเกิน
分析这一下波球差点把自个儿干出擂台。
น่าจะมาสิบกว่าปีแล้วแหละท่าทางเนี่ยแต่ผมไปเห็นคลิปเนี่ยเขาเพิ่งเอาลงเมื่อ
我们看到波球这会儿突然就来劲了，现在他反过来压制陈卫超，
วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
陈伟超出腿，波球再次接腿，
หกสิบห้านี่เองเห็นเขาเอาคลิปมา
又一个飞膝，波球真是越打越肆无忌惮了。
ก็เลยอยากจะให้ดูหรือเป็นปีที่แล้วนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย
陈伟超这边开始落下风了，
ดูให้ดีสิครับบัวขาวหุ่นเหิน
不过他的气势依然很足，
อืม
继续主动出击，拳法进攻。
ดูโอ้ ลบลีกลบลีก
波球躲开并反击后绕出来，
แต่ผมไปดูใน วิกิพีเดียแล้วไม่มีเลยนะ
陈伟超出腿再次被接住，
ชุดนี้ไม่มีเลยทำไมไม่เอาลง
波球后摆腿反击，
โอ้
又来一个，
เอ้ย
陈伟超躲得也很漂亮。波球游走，稍作调整，
ซึ่งผมดู ใน YouTube มามีแค่สี่นาที
连续两个后摆腿很累啊。
ผมก็เลยเอามีหัว
陈伟超这边步步紧逼，
หัวม้วนหัวในรายการมาแทนสี่นาทีให้เป็นแปดนาทีก็แล้วกัน
连续击出两腿，漂亮！
อ้าวว่าเข้าไป
再来，只能说踢得很好，
บัวขาวขยับเข้าไป โอ้โหโดนเย็บซ้ายขวาอย่ากระพริบตาครับไม่มียกต่อไป
只是这效果很不理想。波球有着三百多场的比赛经验，
น่าจะเป็นยกที่สองนะไอเนี้ย
对于防守这件事，
อืม
自然是无懈可击。
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ภาษาจีน
波球再一次击出神龙摆尾，
แม้แต่ชื่อของนักมวยเอง ผมต้องมา
飞膝，看看陈伟超如何反击，
อ่าเข้า Google แปลในใน Google ได้ชื่อว่า
冲扫击，再接一记高扫，
เฉินเหวินห่าว
又被波球接腿，轻松摔倒。
เออนั่นแหละประมาณนี้แหละเอาเอาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห
波球的接腿技术可以用炉火纯青来形容。陈伟超继续对波球实施压制，然而根本就打不动波球，
มวยหนุ่มมวยแน่นเหลือเกิน โอ้เสียบเข้าไปกองอ่อนเนาะเลยป๊าดเถอะ
又一个接腿摔，陈伟超直接被摔出两米开外。虽然被摔了很多次，
อ้าวเห็น
但我们看到陈伟超的气势依然不减，
ศิลปะมวยไทยเราเยอะเหมือนกันนะโอ
一记转身走来自波球，波球连续拳法输出接高扫，飞腿都使上了。
้เงินนวลแผ่นดินซ้ายขวาซ้ายขวา ที่ยกก้านคอ เชือกขาด
波球还真是越打越起劲。
ตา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 
好的，第一回合结束，来看一下第二局。
ยังกับต่อยโชว์เนี่ยยกที่สองครับ
陈伟超腿法先手，波球还以颜色。
ยกที่สอง แหม ขนาดสองยกยังให้มาแค่สี่นาทีเองนะเนี่ยในคลิปนี้โอ้หักเหลี่ยมอย่างสวยงามกรรมการแยก
再来，陈伟超出拳，波球近身，又一个摔倒。波球在站立比赛的摔技也是堪称一绝啊！
อย่าซ้ำอย่าซ้ำกันยังวะ
陈伟超站起来继续干，
บ้อยหุ่น ยังกับท่านบรรหารเลยนะเนี่ยหุ่น
虽然被摔了很多次，但他依然敢于用腿法进攻，
กรรมการ ต่อว่าไงเจาะไม่ลงปั่นพื้นไม่ลงก็เสียบเข่าเข้าไปอีกทีหนึ่ง
一记高扫险些又被波球接腿。波球的肘击，
ศอกโอ้ ยขาอ่อนขาอ่อน
陈伟超差点被击倒。
ทีบสกัดไว้ก่อนสกัดตับฟี่ห้าโอ้ซ้ายขวามาอีก
看得出来，陈伟超的心态还是蛮好的，
ทีบอีก
自始至终也没有看到他有一丝畏惧，
อย่าเข้ามาบอกว่าเข้ามาทำไมเข้ามาโอ้โห
积极性和主动性持续不断，连续进攻再次将波球打退。
ไม่ธรรมดานะนักมวยคนนี้ นุ่นนุ่นเหรอ
波球不是一般的抗揍，陈伟超接腿，但是没有摔倒，一记后手直拳来自波球，
อืมสี ผิวก็ตัดกันดีแล้วเกิดเอ้ยขาอ่อนไปอีกที
陈伟超被打得连连后退，
เอาว่าไง ทีบสกัดไว้ก่อน
他继续前压，波球又一记高扫上头，
คอยดูโอ้ เอาไงโอ้
后手直拳，陈伟超这次直接被击倒，要被强制读秒了。
กองอ่อนเนาะ เอานับไปกรรมการ อ๋อ
站起来，
ถึงไหนก็ไม่รู้ นับไปเรื่อยๆ
还能打，比赛继续。陈尚超继续前压，
อ่า ยังยังก็มาถีบสกัดไว้ก่อน
比赛可以说可以被击倒，但是气势不能倒。
โหแม่ไม้มวยไทยออกเยอะเลยอะนะบัวขาว
不得不说，陈伟超拥有一个武士精神。
เขาก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ธรรมดานี่ต่อยกติกามวยไทยแน่เลย
波球的拳法再次清晰的命中他的头部，一记高手来自波球，陈伟超又被击倒了，
มีทั้งศอกด้วย เอ้ ย เอ้ ย ไหวไหม
裁判终止比赛。
เรียบร้อย ปักเข้าไปไม่มีอะไรกาดกันเลยอ่ะ
这一脚直接命中耳根，这一脚铁血战士弗兰西斯纳甘诺来了也扛不住，这是波球少有的高扫K O 获胜。
ปประมุขใช้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าบัญชาเมฆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงปัจจุบัน
虽然波球以腿法见长。
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ